เหล็กไหล น้ำหนึ่ง เหล็กไหล เป็นสิ่งที่ คนไทย แสวงหา มาครอบครอง เนื่องจากเป็น วัตถุ อาถรรพ์อย่างหนึ่ง ที่เชื่อกันว่า สามารถป้องกันภัยพิบัติ โรคร้ายต่างๆได้อย่าง ดี อีกทั้งยังทำให้คนที่ครอบครอง มี ความเป็นอยู่ดีขึ้น ตามลำดับ แต่เหล็กไหลนั้น จะอยู่ได้ เฉพาะ บุคคลที่ อยู่ในศีลในธรรม เท่านั้น เหล็กไหล มีแหล่งกำเนิดจากหลายที่ ทั้งในถ้ำในป่า ในเขาแม่น้ำลำธาร หรือนอกโลกเป็นต้น วันนี้ จะนำเสนอ นำเสนอ เอาเหล็กไหลน้ำหนึ่ง มาให้เพื่อนได้ชมกันว่า เหล็กไหลน้ำหนึ่งเมื่อเข้า กล้องขยายกำลังสูง พันเท่า แล้วจะมีลักษณะอย่างไร เพื่อให้ พวกเราทุกๆท่าน จะได้ชมกันดังต่อไปนี้ อันนี้ ชมไปในกรณีที่ เครื่องขยายพันเท่า แล้วมีลักษณะ อย่างหนึ่ง ที่ พวกท่านจะเห็นในเครื่องเห็นนะฮะ พื้นฐานของ แสงเหล่านี้จะเป็น อมสีน้ำเงิน อมสีน้ำเงินนะครับแต่นี่แสงไฟสะท้อน แล้วก็มีแสงต่างๆที่ปรากฏกายตามธรรมชาติ อย่างตัวนี้จะมีเหลือบสี นี่เครื่องขยายพันเท่านะครับเหลือบสีครับตรงนี้เหลือบสีจะได้เห็นว่ามันมีคล้ายๆสีประกายรุ้ง แต่เหล็กไหลชิ้นนี้ ชิ้นนี้ สีโดยปกติที่เราเห็นเนี่ยจะดำสนิท ดำยิ่งกว่านิล แต่พอมาเข้ากล้องขยายกำลังสูงพันเท่าแล้ว จะเห็นลักษณะที่ออกมาจริงๆแล้วเนื้อในนั้นน่ะมีหลากสีเป็นสีลุ้งประกายเมื่อส่องกระแดด แต่พื้นหลักๆจะเป็นสีออกน้ำเงินนะครับ นี่กายภาพทั่วๆไป แต่ทีนี้เราก็จะมาดูอีกต่อว่า เอ๊ะนอกจากกายภาพทั่วๆไปที่เราส่องเครื่องขยายกำลังสูงแล้วเราให้ไฟเข้าไปเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมฮะ เห็นเพื่อนๆเห็นไหมฮะ แสง พอถูกแสงสะท้อนเข้าไปเหลือบสีเราจะเห็นได้ชัดเจนมากๆ เห็นฮะ ประกาย ประกายเห็นไหมฮะ ประกาย สีลุ้งเหลือบออกมาให้เห็น สีลุ้งเหลือบออกมาให้เห็น แต่พื้นก็ออกจะเป็นน้ำเงินออกฟ้าฟ้า เห็นไหมฮะ พวกนี้แสงประกาย ให้เห็นมีหลายสีสวยงามมากครับ แต่หากเข้าส่องธรรมดากระแดดก็จะเห็นเหมือนกันครับ ลักษณะแสงออกมาเป็นประกายเป็นแฉกแฉกเหมือนสัพพันธรังสีดังอย่างนั้นจริงๆครับ องค์จริงๆนี่สวยงามนะครับ องค์จริงๆนี่สวยงามมาก ถ้าส่องกับแดดก็สวย พอมาเข้าเครื่องอย่างนี้ต้องอาศัยไฟนะครับ อาศัยไฟ ส่องให้ดูว่าถ้าเอาเหลือบแสงไฟเหลือบมาเนี่ย เทียบกับแสงอาทิตย์แล้ว สวยทั้งคู่ครับ แต่พอมาเข้าเครื่องขยายก็จะเห็นชัดขึ้น ดังดังที่เห็นในภาพนะครับ ดังที่เห็นในภาพ ดังเนี้ยเห็นไหมฮะ ไอ้ขาวๆนั่นผมเข้าเข้าใจว่าจะเป็นคราบแคนไซต์ของเนื้อองค์องค์เหล็กไหลนะฮะ องค์เหล็กไหล เห็นไหมฮะ สวยงามตามธรรมชาติมากเมื่อส่องกับไฟ เห็นไหมฮะตรงเนี้ยเป็นลุงเจ็ดสีหรือ เป็นฉับพลันรังสีก็แล้วแต่ท่านใดจะเรียกเห็นไหมสีสวยงามมากครับสีสวยงามมาก ผมเห็นมาเยอะแล้วพวกเนื้อ เหล็กไหลต่างๆเนี่ย อันเนี้ยแปลกที่สุดเป็นเนื้อเนียนที่สุดเนียนยิ่งกว่า เนื้อของนิล เพราะวางเฉยๆนี่จะดำขับดำมากๆเลยฮะ แต่มาส่องกับไฟแล้วเห็นไหมส่องกับไฟหนึ่งส่องกับเครื่องขยายกำลังสูงหนึ่งเห็นไหมฮะ สวยงามมากครับสวยงามมากเห็นไหมฮะ ครับคลิปนี้ก็เอา องค์เหล็กไหล ที่ผมมีอยู่หลายชิ้นแต่ผมว่าชิ้นนี้แปลกที่สุดมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ครับขอให้ เพื่อนๆ ชาวที่ชอบวัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังต่างๆ พบแต่ความโชคดีมีชัย นึกหวังสิ่งใดก็ประสมเร็จสำเร็จดังปรารถนา ขออยู่เย็นเป็นสุขทุกท่านเถิดครับสวัสดีครับ